สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาดูกระบะ NAVARA นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รุ่น SL เหมือนเดิมนะครับ ใส่ชุดแต่งครบชุดเลยนะครับมีทั้งล้อแม็กบันไดข้างกันชนท้ายนะครับ แล้วก็โป่งล้อสติกเกอร์นะครับ ใส่เบาะหนังครบชุดเลยนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นท้ายคลิปให้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวพี่ๆลองหยุด stop ดูนะครับว่าผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมพาดูรอบรถดูก่อนนะครับ ว่าสวยประมาณไหนนะครับ แต่ว่าสวยแน่นอนครับพี่ โอเคครับ รถของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาดูด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าของตัวใหม่หน้าตาค่อนข้างดุนะครับ นี่น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าครับ แล้วก็ใส่ตัวโป่งล้อล้อแม็กนะครับ สติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวไปดูแม็กกันนะครับ อันนี้จะเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ใส่น็อตสีแดงครอบเบรกสีแดงนะครับ หน้ายางเป็น สองหกห้าทับหกสิบ นะครับ อันนี้ลูกค้าชอบแบบนิ่มๆหน่อยครับ ก็คือเราจะขับแบบสบายๆนะครับ ไม่แข็งมากนะครับ ปกติเราจะใส่ สองห้าห้า ห้าห้า ใช่ไหมครับ แต่นี้ก็ใส่เป็น สองหกห้า หกสิบ นะครับ แล้วก็ไล่มาเราก็จะใส่ตัวโป่งล้อด้วยนะครับ นี่ครับโป่งล้อออกมานะครับ มันก็จะพอดีกับล้อพอดีนะครับ อ่าครับ ก็กันตำรวจจับด้วยนะครับ ล้อล้นเดี๋ยวตำรวจจับ ก็จะมีตัวสติกเกอร์นะครับ เป็นลายของ Black Edition นะครับ ในตัวก่อนนะครับ แล้วก็เอามาประยุกต์นะครับ ใส่กับตัวใหม่นะครับ ค่อนข้างสวยงามครับ เพราะว่ารถสีดำเนี่ยใส่สติกเกอร์ลายนี้เนี่ยค่อนข้างตัดกันสวยนะครับ แล้วก็มีคาดสีส้ม ตรงกระจกมองข้างแล้วก็บันไดข้างด้วยครับ บันไดข้างก็ใส่ให้ด้วยนะครับ ฟรีเลยนะครับ แล้วก็ฟิล์มก็ใส่เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ ของไฮคูนะครับ กันความร้อนได้ดีมากนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนี่แม็กด้านท้ายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สวยงามครับ แล้วก็ด้านท้ายก็จะมีตัว บันไดกันชนท้ายครับกันชนท้ายเราก็ใส่ให้ด้วยนะครับ ก็คือของแต่งทุกอย่างที่พี่เห็นทั้งหมดเนี่ยทางโชว์รูมจะเป็นคนฟรีให้หมดเลยนะครับล้อแม็กโป่งล้อบันไดข้างกันชนท้ายสติกเกอร์นะครับฟรีให้ครบเลยนะครับ นี่ครับกันชนท้ายใส่ป้ายแดงเรียบร้อยนี่รอลูกค้ามารับรถแล้วครับ อันนี้จะเป็นตัว liner นะครับ liner แท้ของ NissaN นะครับลูกหนึ่งแพงมากนะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ เดี๋ยวพาดูภายในนะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นภายในนะครับ cab เปิดได้ทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ใส่เบาะ cab เรียบร้อยใส่เบาะหนังด้วยนะครับ คันนี้ใส่เบาะหนังเป็นดำด้ายสีดำนะครับอันนี้ลูกค้าเพิ่มเงินมานะครับก็คือภายนอกทุกอย่างเนี่ยทางโชว์รูมจะแถมให้นะครับแต่ว่าเบาะหนังนี่ลูกค้าต้องเพิ่มนะครับ แล้วก็มีแอร์หลังด้วยนะครับ นี่ครับกระบะรุ่นเริ่มต้นก็มีแอร์หลังด้วยนะครับของ NissaN นะครับคุ้มค่ามาก พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบใหม่นะครับหน้าจอแบบใหม่นะครับราคารถคันนี้แค่ หกแสนเก้าพัน บาทนะครับคุ้มค่านะครับกับการซื้อรถสักหนึ่งคันนะครับก็เดี๋ยวพวกสเปคต่างๆหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยผมทำไว้แล้วนะครับพี่ๆลองไปหาดูในคลิปเก่าๆนะครับอันนี้พามาดู รอบรถว่าสวยประมาณไหนแต่งแม็กสิบแปดแบบนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็พาดูรอบรถครบหมดแล้วนะครับ โดยรวมแล้วผมว่าค่อนข้างสวยงามมากนะพี่กับราคารถ หกแสนเก้าพัน บาทนะครับ ราคารับได้นะพี่ ราคาคุ้มค่าต่อการซื้อรถสักหนึ่งคันนะครับ แล้วก็ชุดแต่งต่างๆที่พี่เห็นทั้งหมดเนี่ยทางโชว์รูมมีแถมให้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวล้อแม็กนะครับ แล้วก็โป่งล้อบันไดข้างกันชนท้ายนะครับ ฟิล์มกรองแสงที่แถมให้เนี่ยเป็นเซรามิกเลยนะครับ แล้วก็พวกกันสาดเดี๋ยวมีติดกันสาดด้วยคันนี้ยังไม่ได้ติดนะครับ liner สติกเกอร์นะครับมีครบเลยนะครับ ส่วนไฟตัดหมอกเนี่ยคือของมันยังไม่มานะครับ ถ้าเกิดว่ามีของมาก็อาจจะติดให้ลูกค้าเพิ่มไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูในอนาคตนะครับโอเคครับผมก็พาดูรอบรถครบหมดแล้วนะครับ ก็พี่ๆว่าไงบ้างครับพี่ผมมองส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างสวยงามและก็คุ้มค่าต่อราคานะครับอ่าตัวนี้มีดาวเริ่มต้นตั้งแต่ สามหมื่นเก้าพัน ถึงดาวหลักแสนเลยนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีรายละเอียดผ่อนเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพี่ลองกดหยุด stop แล้วก็ลองดูค่างวดว่าผ่อนเท่าไหร่นะครับ ชุดแต่งมีให้ครบนะครับ เลือกได้นะครับ ว่าจะเป็นสายออฟโรดหรือว่าจะเป็นสายแม็กสิบแปดขับนิ่มๆก็ได้นะครับ หรือจะแบบสายลุยเราก็มีให้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าพี่เพื่อนๆนะครับ สงสัยตรงไหนเกี่ยวกับสเปครถหรือว่าราคารถหรือว่าโปรโมชั่นของรถนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามผมได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหรือว่าโทรมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับ ว่าจะผ่อนเท่าไหร่นะครับ แถมอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ